ถึงหมายแล้ว เมื่อไหร่ผมก็นั่งอยู่นี่ครับผม ในก็ได้ยิ่งดูอยู่ครับแต่ว่า ยิ่งบ่อยากถือครับมันเป็น มันบ่สั้นนะครับ ยิ่งบ่อยากคักปานใดครับมื้อนี้ มื้อนี้ผมว่าสิข้ามน้ำไปพุ่นครับ ไปนั่งอยู่โน่นนะพุ่นครับผมท่านผู้ชม ลองเบิ่งครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินเด้อครับ อันนี้คือเก่าครับ จอบยิงปลาคือเก่าครับผม มื้อนี้สิขามไปพุ่นแล้วครับมื้อนี้ มื้อนั้นยิงอยู่นี่ยิงบ่อยากถือครับ มันต่ำโหดครับผม ไม่ว่าสิไปเปลี่ยนไปนั่งอยู่หมองโน่นหมดครับผม จังได้กะรอลุ้นรอชมกันครับ ข้ามน้ำครับผม ลองดูครับ ได้เปียกแต่เสาเลยมื้อนี้ ถ้าพอได้ก็ถือว่ามาเล่นน้ำเย็นๆครับผม น้ำลึก ลึกลึกเติบครับผมน้ำก็ได้ อุ้ย นั่งอยู่นี่นะครับ เหมาะๆครับผม ลองมึงครับ ตุนไปน้ำกันครับผม ไปสั่น บ่โดนครับ หมูหลายตัวขนาดเลย อยู่ครับอยู่ครับ ดอกนี่ครับ ใส่ปิ้งครับใส่ปิ้ง มาแล้วครับมาแล้วครับ ครับ ครับ ใส่ปิ้งครับใส่ปิ้ง นี่ครับ สุดยอดเลยครับ จอกถึงดนครับผม ครับมันๆครับผม บ่โดนครับผม ครับอยู่ครับ ใส่สวยครับตัวนี้ครับ ครับ นี่ปลาลอยครับผม อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ ใส่สวยครับตัวนี้ นี่ครับโอ้โหครับ ครับโอ้ยครับใส่โลครับ ครับใส่โลครับผม โอ้โหครับ บิ๊กๆเลยครับโอ้เขาหัวน้อยเดียวครับผมท่านผู้ชม ดีได้อยู่ให้ครับ โอ้ตื่นเต้นครับผมตัวนี้ ยิ่งปลาลอยครับ บกขาทสิถือครับ ครับโดนบินบินครับผม เขาหัวน้อยเดียวนะครับท่านผู้ชมเกือบรุดครับโอ้ ใส่สวยครับตัวนี้ ใส่โล่ครับ ถือว่าโอเคครับผม หารุ่นกันไปอีกครับว่าสิได้อีกบ่ครับผม ยางขามหน้ามากนะผมครับ ยางขามมานี่มานั่งอยู่นี่ครับ คักอยู่ครับ ถือว่าโอเคครับผม บาวันมาเสยครับผมท่านผู้ชม นั่งทั้งฟังทั้งผุนครับ เฮ็ดตดปวดอยู่ครับในกกตะกบ เอ็กแต้มแล้วครับบาวัน โอ้สองแต้มแล้วครับทางนั้นก็ได้ครับ มาหลังผม นึกว่าบาวันสิบ่มาครับเพิ่นมาอยู่ครับ นั่งอยู่คนละฝั่งกับผมครับผม หารอรุ่นกันไปอีกครับ ช่วงบ่ายๆก็สิได้กลับแล้วครับไปหา ครับลูกครับเต่าครับผม ทำนักเรียนครับผม ส่วนเป็นปีครับผม สามบายครับ โอ้โหเสียด ดำน้ำกลับขึ้นครับผม ได้เวลาแล้วครับได้เวลาแล้ว ไปชมแต้มบ่าววันกันครับ บ่าววันมาหลังได้สองแต้มครับ แต้มร่วมมื้อนี้ ใส่สวยอยู่ครับ ไม่สมเลย
ไปเบิ่งต้มของจารย์หลอดครับบัดนี้ มาก่อน โอ้
ลืมเอาแนวใส่มา
โอ้งามอยู่ครับงามอยู่ อืม
อุ้ย
เอาขี่แตกขี่แตนเลยบาดนี้
ใส่สวยครับ <laughs>
เฮ้ย รายการอยู่ครับ
โอ้ยครับมื้อนี้ถือว่า สุดยอดครับมื้อนี้นี่จะใส่สวยๆงามๆเลยครับ บาวันก็สุดยอดมาหลังหนึ่งกันเบ้าสองแต้มครับ ใส่ซ้ำกันเลยครับผมท่านผู้ชม ถือว่าโอเคครับผมมื้อนี้ ปกติผมกับสีแดงลาผ้าจากพ่อแม่พี่น้องมาเลยเด้อครับ คลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ